อาจารย์จากไปเหมือนใบไม้ร่วงนะครับ ผมเนี่ย ตั้งแต่ผมเปิดเพจมาตั้งแต่ปี56นะครับ นะได้เสนอข่าวของพระเกจิที่มรณภาพเนี่ยเยอะมากอะ เยอะจริงๆ นะปีหนึ่งเนี่ย หลายรูปนะอย่าง2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็มรณภาพหลายรูปเหมือนกันนะครับนะอย่างล่าสุดเนี่ยล่าสุด หลวงปู่หุนนะ หลวงปู่หุนเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดบางผึ้ง อยู่ บางปะกงฉะเชิงเทรานะฮะ บางคนบางท่านคิดว่าอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ นะวัดนี้อยู่ฉะเชิงเทรานะฮะ แล้ววัดนี้เนี่ยหลวงปู่หุนเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอายุ100 กว่าปี ประวัติท่านเนี่ยไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับนะวิชาอาคมท่านเนี่ยสุดยอดเลยองค์นี้ นะท่านมรณภาพ นะสิริอายุ103 ปีฮะ หลวงปู่หุนวัดนี้มีเกจิอยู่2 รูป นะครับ ก็มีหลวงตาแก่อีกรูปหนึ่งหลวงตาแก่เป็นพระลูกวัดนะฮะ แต่ว่าก็เป็นเกจิ นะปัจจุบันนี้ก็นะหลวงตาแก่ก็สร้างนะพระสร้างพระองค์ใหญ่ ที่วัดนั่นนะฮะนะก็การจากไปของ นะของหลวงปู่หุนนะครับสร้างความ นะอาลัยอาวรณ์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็นักสะสมวัตถุมงคลนะครับทีมข่าวกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวน้อมอาลัยหลวงปู่สู่ นิพพานนะครับ นะก็มี นะผมขอคุยถึงเรื่องนี้นิดหนึ่งนะฮะ คือหลายท่านเนี่ยนะคุ้นชินนะ คุ้นชินกับคำว่าสาธุ นะคำว่าสาธุนะพอเวลาเกิดอะไรขึ้นในวงการพระเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้คำว่าสาธุสาธุ นะทีนี้ว่า มีผู้รู้เขาบอกว่าสาธุเนี่ยแปลว่าดีนะครับแปลว่ายินดีอะไรแบบเนี้ย นะแล้วก็พอเวลาพระเกจิมรณภาพเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเราไม่ค่อย ได้แสดงความคิดเห็นกันมากเหมือนปัจจุบันฮะปัจจุบันเนี่ยพอพระเกจิมรณภาพหรือพระผู้ใหญ่หรือพระนะที่เราสนิทสนมหรือรู้จักเนี่ยมรณภาพแล้วมีสื่อนำไปลงเนี่ยเราจะใช้คำว่าสาธุ นะสาธุเพราะเป็นความเคยชินของเราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะแต่ทีนี้ว่ามีผู้รู้เขาบอกว่า นะใช้คำนี้ไม่เหมาะสม ส่วนตัวผมเนี่ยนะผมเป็นสื่อนะครับนะผมเป็นสื่อมาก่อนนะถ้าอยากจะใช้ให้เหมาะสมก็ใช้ได้แต่ผมไม่ห้ามนะ ในเพจของหนังสือพิมพ์Kampeenewsผมไม่เคยห้ามใช้คำว่าสาธุนะครับ ผมเรียนกฎหมายมา ผมรู้ว่า อยู่ที่เจตนานะครับหน้าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจตนา ถ้าเราเจตนาดีเนี่ย เจตนาดีคำว่าสาธุก็เป็นแสดงถึงความ คือแสดงถึงความเคารพศรัทธา แสดงถึงความอาลัยเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยผม ไม่ว่ากล่าวนะครับถ้าใครจะสาธุมาเนี่ยนะผมไม่ว่านะครับอยู่ที่เจตนาของท่านนะเพราะบางคนเนี่ยเวลาที่ใช้คำเนี่ยนะครับบางคนไม่คุ้นชินกับพระเนี่ย นะใช้คำไม่ค่อยถูกแต่เราต้องดูที่เจตนาฮะ นะดูเจตนาเขาเป็นหลักอ่ะ ถ้าเจตนาเขาหวังดีคิดดีเนี่ยผมว่าคำอะไรก็ใช้ได้ฮะ นะอย่างคำว่าสาธุเนี่ยเราคุ้นชินอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ว่าผมก็จะนำให้นะบางคนเนี่ยนะครับเนี่ยที่ผมนำเนี่ยก็คือว่า เราก็จะมาเขียนว่ากองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์Kampeenewsน้อมอาลัย หลวงปู่สู่นิพพาน ตรงนี้เนี่ยนะครับมีบางคนนะบางคนเนี่ยก็บอกว่า เราเนี่ยไม่มีความสามารถหรืออะไรที่จะไปส่งท่านไปสู่นิพพานได้นะครับ นะฉะนั้นเนี่ยมีบางคนใช้คำว่าขอน้อมส่งหลวงปู่สู่นิพพาน อันเนี้ยเขาก็บอกว่า เราไม่มีความสามารถ ที่จะไปส่งพระ ระดับเหล่านี้ไปสู่นิพพานได้ฉะนั้นเนี่ยก็ใช้คำว่า น้อมอาลัยหลวงปู่สู่นิพพานอันนี้เราไม่ได้ส่งท่านนะครับท่านไปของท่านเองนะครับเราอาลัยแล้วท่านไปของท่านเอง นะเราใช้คำนี้ผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดละใช้ได้ จะได้ไม่โดนว่ากล่าวไม่โดนอะไรเพราะเดี๋ยวนี้คนเก่งเยอะเนี่ย คนผู้รู้เยอะมากนะฮะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่เยอะจริงๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยเวลานั่นก็จะเข้า จะตำหนิติติงแต่ผมมองว่าบางอย่างเนี่ย เราอารมณ์มารวยกันได้นะครับ นะฮะอารมณ์มารวยกันได้ฮะ เพราะว่าการพิมพ์เนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับว่า คนที่ดูเรื่องพระเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย ระบบการพิมพ์เขาไม่ค่อยคล่องนะฮะ จะพิมพ์ยาวๆนี่ก็พิมพ์กันไม่เป็นนะเอาเข้าจริงๆนะรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ย ผมไม่ได้ไปตำหนิติติงนะครับว่าคนอายุมากนะจะพิมพ์อะไรไม่เก่งหรือไม่คล่องอะไรอย่างนั้นนะเทียบกับตัวผมเนี่ยเรารู้เลยว่าการจะพิมพ์อะไรแบบเนี้ยนะบางทีเนี่ยนะครับ โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เครื่องมันเล็กฮะ เครื่องมันเล็กแป้นพิมพ์มันจะเล็กมือก็จะไปกดพลาดกดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจะกดพลาดกดอะไรนั้นเราก็พิมพ์ลำบาก ไม่เหมือนคนที่เคยพิมพ์กับคอมมาหรืออะไรมาเนี่ยก็ยังรู้ตัวรู้อะไรนะ แล้วเราจะมาพิมพ์เนี่ยมันพิมพ์ยากนะพิมพ์คำว่าสาธุสั้นๆเนี่ยนะมันจะพิมพ์ง่ายกว่าที่จะไปพิมพ์ยาวๆนะครับ นะแต่ว่าการพิมพ์ยาวๆเนี่ยบางคนรู้ว่ามันก๊อปมาวางได้คือมันก๊อปคำแล้วเอามาวางได้แต่ว่าคนที่เขามีอายุที่เขาเพิ่งมาเล่นเขาทำไม่เป็นอ่ะ นะเราจะให้เขาเขียนว่าน้อมอาลัยหลวงปู่สู่นิพพานยาวๆแบบเนี้ยบางทีเขาก็พิมพ์ไม่ได้นั้นคำว่าสาธุเนี่ยถือว่าเป็นคำที่สั้นที่สุดที่เขาพอจะทำได้อะนะสาธุสาธุเนี่ยเป็นพอจะทำได้ผมเข้าใจนะครับว่า บางอย่างเนี่ยเราต้องดูที่เจตนาแล้วก็รู้มารวยกันนะ อย่าไปตึงอะไรเกินไปเลยนะครับนะบางทีการตึงเกินไปเนี่ยนะ ผมเห็นเนี่ยนะครับวงการอื่นผิดกันบานเตท่านไม่เห็นไปตำหนิเขาอะวงการอื่นเนี่ยผิดกันเยอะเลยนะแล้วตั้งใจผิดด้วยนะพิมพ์คำเนี่ย นะไอ้แบบนั้นเนี่ยผมว่าไอ้แบบนั้นน่าจะไปตำหนิมากกว่านะครับ ตั้งใจพิมพ์คำให้มันผิดน่ะหลายคำเนี่ยผิดแล้วท่านคิดดูอะ แล้วคนที่ถ้าคำเนี่ยเราตั้งใจพิมพ์ให้ผิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เวลาที่พอเราจะไปเขียนจริงๆเนี่ยมันจำไม่ได้มันก็จะไปเขียนผิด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 กันตลอดนะ นั้นเนี่ยเราถ้ามันคิดว่าเราจะพิมพ์คำนี้ผิดเนี่ยนะครับนะมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็เข้าไปใน Google แล้วก็เข้าไปดูคำถูกแล้วก็เอามาใส่ ผมว่ามันจะโอเคกว่า นะอย่างเนี้ยอย่างตรงเรื่องของคำพระคำอะไรเนี่ยอย่างตรงนี้ผมไม่ซีเรียสนะ แล้วผมก็ไม่ได้ ไปว่ากล่าวตักเตือนอะไรแต่จะมีผู้รู้เขาอาจจะเข้ามาบอกกล่าวนะครับแต่ผมไม่เป็นไรอะฮะ นะผมไม่เป็นไรท่านจะลงอย่างไรเนี่ยผมดูที่เจตนาท่านมากกว่าผมว่าเจตนาท่านก็ไม่ได้เจตนาที่ จะเห็นมรณภาพแล้วละท่านจะยินดีนะครับสาธุเนี่ยเอาเข้าจริงๆก็เป็นคำที่ใช้กันมานานแล้วนะฮะ นะใช้กันมานานแล้วนะครับนะ จะมรณภาพหรือจะอะไรสมัยเมื่อก่อนเขาก็นะเขาก็สาธุฮะ สาธุฮะคือว่านะคำว่าสาธุเนี่ยถ้าจะมาแปลกันก็ว่ายินดีนะแต่ว่าจะมาแปลอีกทีก็นะเขาก็ในเรื่องของพระนะ เขาระลึกนึกถึงอะ สาธุ นะเสียใจอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับในความรู้สึกของคนทั่วไป นั้นเนี่ย ผมว่านะถ้าเรา ตึงเกินไปเนี่ยนะเราค่อยๆผมว่านะวงการพระเราค่อยๆไปดีกว่านะ ค่อยๆซึมซับให้เขารับรู้แล้วถ้าอีกหน่อยเขาเขียนนะหรือพิมพ์กันคล่องมากขึ้นเนี่ย ผมว่ามันก็จะมีส่วนที่จะทำให้เขาได้มีโอกาสมีส่วนร่วมมากขึ้น ผมเชื่อว่านะคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอยากมีส่วนร่วม มีส่วนแสดงความเสียใจมีส่วนในตรงนั้นนะฮะให้ชื่อเขาปรากฏแต่บางทีเขาพิมพ์ลำบากพิมพ์ยาก นะให้เขาแสดงความคิดเห็นบ้างดีกว่าไม่เปิดโอกาสให้เขาเลยนะครับนะอย่างหลายคนเนี่ยผมรู้ว่าหลายคนอยากจะทักผมนะอยู่ในรายการเนี่ยบางคนอยากจะทักแต่ว่า พิมพ์ไม่เป็นแค่ดูเนี่ยแค่ดูนี่ยังให้ลูกกดให้หลานกดให้เลยนะไอ้นี่เรื่องจริงนะครับ ไอ้นี่เรื่องจริง นะก็มาบอกกับผมเนี่ยนะที่มาบอกโหอยากดูมากรายการเนี่ยลูกไม่อยู่ก็ดูไม่ได้หลานไม่อยู่ก็ดูไม่ได้เพราะว่าให้หลานให้ลูกกดให้ เนี่ยครับเราแบบเนี้ยเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปไหมครับนะคำอะไรก็แล้วแต่นะเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆซึมซับไป นะแต่ถ้าเรามาตำหนิเขาต่อว่าเขาเนี่ย เขายิ่งไม่กล้าแสดงออกนะครับ นะอย่างเด็กๆเนี่ยเวลานั้นเราก็ค่อยบอกเขาเหมือนเด็กๆเนี่ยเราค่อยบอกเขาก็ยังพอได้ฮะนะยิ่งเป็นคนสูงอายุเนี่ยนะพอไปตำหนิปุ๊บเนี่ยนะครับเขาช็อตเลยนะ เขาช็อตแล้วเขาก็ไม่กล้าทำอะไรไม่แสดงความคิดเห็นไม่อะไรเลยเขาช็อต นะผมว่าบางทีเนี่ย ให้เขากล้าแสดงออกนะตรงนั้นดีกว่านะครับนะแล้วแสดงออกตรงนี้ผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องเลวร้ายนะฮะ ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายผมดูที่เจตนามากกว่านะเขาเจตนาที่เขาอยากจะแสดงนะแสดงความอาลัย นะแสดงสิ่งอะไรออกมาให้มีส่วนร่วมนะครับผมคิดว่าเจตนาเขาดีอะนะถ้าเกิดเข้ามาแล้วมาตำหนิมาว่ามาด่าอะไรที่นะพระมรณภาพอะไรแบบนี้ไอ้อย่างเงี้ยโอเคนะเราลบแต่ไอ้ว่าสาธุสาธุเนี่ยเราเคยเห็นมามันชินกันแล้วนะครับ เราค่อยๆบอกกล่าวเขาดีกว่านะฮะนะอย่าไปตำหนิเขาโดยตรงนะตำหนิเขาโดยตรงท่านรู้ไหมเหมือนประจานเขาอะเหมือนท่านมาประจานเขาว่าเขาไม่รู้เรื่องอะนะมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่กลายเป็นมุมบวกมันจะกลายเป็นมุมลบเพราะคุณประจานเนี่ยคุณประจานในขณะที่เป็นสื่อสาธารณะนะครับนะอย่างสื่อของผมเนี่ยเป็นสื่อสาธารณะคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเข้ามาแล้วเห็นน่ะแล้วชื่อของอีกคนหนึ่งไปขึ้นอยู่แล้วก็นะอีกคนหนึ่งเข้ามาต่อว่าบอกว่าใช้คำนี้ไม่ได้นะอย่างงู้นงี้มันเหมือนเขาเนี่ยโดนตบหน้า กลางสี่แยกอะไรแบบเนี้ยเหมือนกระชากเขามาตบหน้ากลางสี่แยกอ่ะนะคุณผมว่าตรงนั้นอย่าทำเลยฮะนะอย่าทำเลยเราค่อยๆบอกกล่าวเขาไปฮะนะค่อยๆบอกกล่าวไปทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวก็ซึมซับอีกหน่อยพอเขารู้เขาก็จะเข้ามาอยู่ในระบบอย่าไปกระชากเขามาตบต่อหน้าสื่อแบบนี้เลยฮะไปตำหนิเขาเนี่ยนะการแสดงออกของเขาเนี่ยมันจะหายไปฮะ มันจะหายไปตัวตนของเขาที่เขา บางคนเนี่ยไม่เคยแสดงความคิดเห็นในสื่อไหนเลยนะครับเผอิญว่ามาเรื่องพระเนี่ยเขาอยากแสดงความคิดเห็นอยากจะอะไรเขาก็เอาที่เขามีพอมีความรู้เขาก็นะมีภูมิรู้ว่าตรงนี้ต้องใช้อย่างนี้แต่พอคุณไปตำหนิมันเหมือนไปดึงเขามาตบหน้าสี่แยกอ่ะกลางผู้คนจำนวนมากที่เขาเห็นน่ะเขาเลยทำให้บางทีเขาก็ไม่อยากนะเขาไม่อยากจะมาแสดงความคิดเห็นอะไรอีกนะครับนะผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะนั้นอย่าตำหนิกันเลยครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆนะค่อยๆบอกกล่าวนะฮะนะตรงนี้เราคือเพื่อนคือพ้องคือน้องคือพี่กันทั้งนั้นน่ะผมเชื่อว่าไม่มีใครเก่ง นะไม่มีใครเก่งแต่เกิดไม่มีใครรู้อะไรมาก่อนนะครับก็มารู้กันที่หลังทั้งนั้นแหละ นะ ตรงเนี้ยผมว่าเราเข้าใจกันหน่อยแล้วกันนะฮะเข้าใจกันหน่อยเพราะว่าผมเป็นห่วงจิตใจของคนนะแล้วคนอย่างคนสูงอายุเนี่ย นะเขาบอกว่าไม้ ไม่ใช่ไม้อ่อนนะไม้แข็งนะ ดัดหักนะผมเหมือนกันน่ะใครมาตำหนิผมเนี่ยนะครับตำหนิผมโดยไม่มีเหตุผลอะไรผมก็หัวชนฝาเหมือนกันนะผมแก่แล้วอะอายุมากแล้วอะถ้าตำหนิเนี่ยตำหนิแบบไม่มีเหตุผลอะไรเนี่ยผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ มันก็จะทำให้แต่บางทีเนี่ยบางเรื่องเราอาจจะยอมได้ไงแต่พออายุมากแล้วเนี่ยมันแข็งอ่ะมันก็ไม่ค่อยยอมอ่ะไม่ยอมเนี่ยมันก็อยากจะหักเลยอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่อยคุยกันทีละเล็กละน้อยนะครับนั่นในเพจผมไม่ซีเรียสนะ ในเพจหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวเราไม่ซีเรียสนะครับขอให้ใช้คำสุภาพ นะอย่าหมิ่นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้นเองนะท่านอย่าหมิ่นนะแล้วอย่าดูหมิ่นด่าว่าคนอื่นนะ เข้าสู่การผิดกฎหมายนี่อย่าทำนะเท่านั้นเองนะส่วนอย่างอื่นคุณจะแสดงความคิดเห็นตำหนิอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้นะครับ เอาภูมิรู้ที่คุณมี แต่อย่าไปตำหนิเป็นการเฉพาะตัวฮะ คุณตำหนิเนี่ยคุณตำหนิสื่อได้อย่างผมเนี่ยผมเป็นสื่อนะ คุณแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะตำหนิมาได้แต่คุณอย่าไปตำหนินะผู้ร่วมรายการผู้ที่แสดงความคิดเห็นนะอย่าไปตำหนิเขานะถ้าเขาเกิดมาอยู่ในมุมที่เขาอยากจะแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกนะฮะอย่าไปตำหนิเขามันเหมือนดึงเขาตบหน้าสี่แยกเนี่ยต่อหน้าผู้คนน่ะนะเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเราเป็นเพื่อนกันเถอะนะเป็นเพื่อนเป็นพ้องเป็นน้อง